ราศีเมถุน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพการเงิน จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะในการหาเงินหาทอง เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างฐานะ สร้างทรัพย์สินที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น ดาวพุธเป็นดาวคำพูดนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการติดต่อการเจรจาสื่อสารจะทำให้เกิดความร่ำรวยได้ พลังคำพูดของคุณจะปิดงานขายได้สำเร็จ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่พูดแล้วได้เงิน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพระเกตุนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนการเงินของคุณอีกเช่นกัน ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลที่คุณสร้างทำมาก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตาจะมีโชคในเรื่องของการหาเงินหาทอง หรือว่าหากคุณลำบากเดือดร้อนนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ หรืออาจจะได้เงินทองจากผู้ใหญ่ก็ได้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพการเงิน จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักรด้วย ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีเมถุนคุณจะได้เดินทางบ่อยมากขึ้น และก็จะได้มีโอกาสเข้าไปพบปะสังคมเพื่อนฝูงมากขึ้นด้วย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพสหัชชะ ดาวพุธจะมีมาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรและก็เป็นราชาโชค เมื่อดาวพุธโคจรร่วมกับดาวศุกร์นับว่าเป็นจังหวะที่ดีที่การเงินการทองของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำมาค้าขาย ช่วงนี้ก็เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชค คุณจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยไปตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงาน ยังโคจรเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพลาภะ และอีกทั้งดาวอังคารก็ได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังลงแล้ว ก็ย่อมส่งผลดีทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น จะเป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งถ้าหากทำแล้วนะคะ ก็จะเห็นผลดีขอให้คุณนะคะใช้ช่วงเวลานี้ลงมือทำในสิ่งที่คิดไว้แล้วจะเกิดผลสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้ คนทำงานประจำก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจ ดาวพุธโคจรร่วมกับดาวศุกร์ก็ส่งผลในเรื่องของความโชคดี ดังนั้นนะคะ จังหวะนี้ก็ถือว่าการเจรจาจะสร้างยอดขายให้กับคุณได้สำเร็จ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งการสร้างทรัพย์ ดาวอาทิตย์ก็ทับลัคนานะคะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกด้วย อะไรก็ตามที่คุณคิดฝันเอาไว้จะสมหวังตามที่หวังไว้นะคะ คุณจะมีโชคดีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ใครที่คิดอยากจะขายบ้านขายรถก็มีเกณฑ์สมหวังนะคะ ใครที่คิดจะซื้อสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ก็มีเกณฑ์จะได้และช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวพุธจะไปโคจรเป็นราชาโชค โคจรเป็นมหาจักร โยกหน้าลัคนาราศีเกิดของคุณด้วย คุณก็มีโอกาสที่ดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวก็จะนำโชคนำลาภมาให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคำพูดของคุณที่จะนำพาให้คุณพบกับความสำเร็จในด้านการติดต่อเจรจาสื่อสาร จนทำให้ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามา มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักโคจรอยู่ในมุมที่ดี ก็ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ใครที่ยังโสดอยู่ก็อยากให้คุณลองเปิดใจนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่คนดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ก็จะช่วยเหลือดูแลกันเป็นอย่างดี แต่ยังไงก็ตามช่วงนี้ดาวเสาร์ยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ แล้วก็ยังเล็งกับดาวศุกร์ดาวคู่ศัตรูด้วย หากคู่ไหนที่มีปัญหามากันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คุณยังไม่เคลียร์กัน ระวังคำพูดคำจาไว้นะคะ อาจจะนำปัญหาเรื่องเดิมๆมาให้ชวนทะเลาะกัน มีปากเสียงกันก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ